พี่น้องเมื่อคืนนี้เนาะมีเหตุการณ์บ่คาดฝันก็เกิดขึ้นเนาะมี FC มาดึงแขนซ้อเนาะค่ะ เกือบตกเวทีบอสเลาก็เลยมายืนคุมยืนเฝ้าซ้อเนาะค่ะเพิ่นเป็นห่วงเนาะค่ะไปเบิ่งบรรยากาศเพิ่นยืนคุมสายตาคู่นั้นกันนะคะ เบิ่งตาบอส ตาฮักนะคะ
ลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง
How it's supposed to feel.